ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณนายนายค่ะสวัสดีคุณฟังทาง FM 98 5นะคะคุณผู้ชมทาง s p ป i n งนิวทุกทุกท่านนะคะวันนี้วันพุธค่ะ9มีนาคม2559กับเจาะลึกทั่วไทย Inside t h ท i l a น d ์นะคะเปิดรายการด้วยอะไรที่เป็นความน่ารักน่ารักในบางมุมที่เราอาจจะไม่เคยเห็นจากผู้ชายสองคนนี้ค่ะ <c oughs> ดีค่ะเล่า <c oughs> ความกันนิดหนึ่งกันนะครับเ <c oughs> มื่อวานเมื่อวานนะครับบิ๊กหน่วย พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรองรานายกนศึกษาศึกษาธิการน,น,คะ,นะครับได้นําคณะผู้แทนมูลนิธิยุวสถิรคุณคเข้าพบพลเอกประยุจจรดโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเียบรัฐบาลนะคะเมื่อวานนี้ ประเด็นก็คือเพื่อประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันสอนภาษาอังกฤษใช่ค่ะอันนี้เป็นแอปพลิเคชันสําหรับการสื่อสารเบื้องต้นสาหรับประชาชนทั่วไปด้วยประมาณนั้นน,น,นะครับเข้าใจว่ามูลนิธิยุวสตรคุณก็คงซัพพอร์ตเรื่องของการทปปําแอปสอนประชาชนทั่ว,วไปใช่ค่ะในขั้นพื้นฐานด้วยนะใช่เป็นขั้นพื้นฐานในการที่จะฝึกพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันได้เบื้องต้นนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปต่อไปนี้คือมุมน่ารักน่ารักสำหรับผู้ชายคนนี้เลย บิ๊กหนุยบิ๊กหนุยค่ะคนเอกดาพงศ์รัตนสวุวรรณรามาวศึกษานอกจากเอาแอป,ปสอนภาษาอังกฤษไปโชว์นายกประยุทธ์นะครับยังได้เอาแอป,ปฝึกสอนภาษาอังกฤษเนี่ยมาสอนนักข่าว,ว<ะ>ที่ทำเนียบด้วยโอ้โหสุดยอดโอโค่ะไปดูความน่ารักน่ารักบางมุมของผู้ชายคนนี้กันเชิญครับ điều này,เราจะ thử thách tự mình nhé. Nào, ăn uh, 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 Is there a bank near here? <laughs> is there a bank? <laughs> is, is there a bank near here? ยังตอบุ๊บเลยอะไรล่ะตุนเหมือนเสียงมันไม่ค่อยไม่ค่อยดังยมาบมัดังออน้อไารมาสาธิตนี่เป็นมินิไอแพดค่ะที่กำลังโชว์อยู่ที่โหลดเข้าไปในมินิไอแพดค่เป็นเครื่องซัมซุงค่ะเป็นซัมซุงอ๋อเหรอัมซเปเครื่องซัมซุงใหญ่ๆใหญ่อนใหญ่ใงญ่ เครื่องเงนหรือเปล่าคะท่านลัมตีพยายามออกเสียงหลายครั้งแล้วเครื่องไม่ทำงานไอ้เจ้าแอปตัวเนี้มันน่ารักอยู่อย่างเลงมันให้คนฝึกพูดภาษาอังกฤษใส่มันแล้วให้คะแนนแล้วมันจะประเมินผลแล้วมันจะให้คะแนนนี่ยังไม่ยอมให้คะแนนนัากฏว่าวิกหนูยเพระเด็กดาพงษ์ทำท่าจะหน้าแตะเพราะเป็นคนนำร่องในการพูดภาษาอังกฤษใส่มันมันยังไม่ยอมขึ้นคะแนนให้เลยอยู่หลายรอบนะหรือแอปมันทนไม่ไหว เีอ่าดี๋ยวดูเขาบดูตทีทีเป็นร้อยนี่ออกเสียงไปเกือบสิบรอบได้ขนานเต็มร้อยนะในที่สุดอ๋ i s bank near here อ่านนี้เป็นเสียงนักข่าวได้ร้อยอ๋ได้ร้อยเหมือนกันแปลว่าอะไรพอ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 ไอ้ไอ้เจ้าแอปตัวเนี้ยมันรู้มากจริงๆนะ หมายรู้ว่าใครเป็นคนออกเสียงหรอหรือรู้ว่าเจ้าของเสียงเป็นใครให้เต็มร้อยเลยอืพอเจ้าของแอปส่งเครื่องให้นักข่าวที่ทาเนียบทดสอบดูบ้างมันก็รู้มากมันก็ให้นักข่าวที่ทำเนียบเต็มร้อยเช่นกันแต่กว่าจะได้คะแนนออกมาหลายรอบอยู่เหมือนกันนะแฮปปี้เอนดิ้งทุกคนกลับไปฝันดีเพราะไอ้เจ้าแอปตัวนี้เอาละคราวนี้ไปดูความน่ารักของผู้ชายอีกคนนายกลุงตู่นายกลุงตู่คนเอก ประยุทธ์จันโอชาใช่ค่ะหลังจากที่นัฐมตรีศึกษาไปโชว์เอาแอปฝึกสอนภาษากฤษไปโชว์นะฮะโชว์นักข่าวสุดท้ายนายกรุงมตูก็หยิบฉวยเอาแอปนั้นมาโชว์นักข่าวแล้วก็เล่นบทครูใหญ่ตามถนัดเลยนะฮะถนัดนายกอัถนัดบทครูใหญ่ครูใหญ่ตู่ครูใหญ่ตู่ก็เอาแอปตัวนั้นมาสอนนักข่าวที่ทำเนียบเชิญฮะให้ทุกคนอีจฉนใจเข้ามา ทุกคนที <S 2> <S 2> <S <Sports> ่สนใจเข้ามามาดูสิองก่อนเดีอยวจมีระดับสองระดับสามระดับสี่ดีไหมวันหน้าเราจะได้พูดถึงกันผมก็ได้ล่มเองด้วยอาันเดิมนะนี่จะบัส่เอเจเจมาร์เก็ตของเนี้ย ใส่ให้เจ้าแอปตัวนี้เพื่อให้มันขึ้นคะแนนเออแต่อยากรู้ได้ขะแนเท่าไหร่อ่ะยังไม่โชว์นี่นีบบ่นไม,ออม่นี่นม่นว่นอ่นข่นม่นี่นว่นี่นี่นีอนเขนี่้ี่นีาากก่น้น่นออี่นี่นี่นีญญญ่นย่วี่นค่รี่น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 ี่เี่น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 ีานี่นี่นี่นต่นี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 ่ไี่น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 ผม วอนนักขี่ผมอ่ะผมไม่ใช่ไม่ได้เรียนจากนอกและการพูดนักขี่ให้ดีสุดคืออะไรต้องคิดเป็นภาษาเปิดซึ่งผมยังไปไม่ถึงก็หรอกคนไทยก็ไปไม่ถึงพวกผมมีร้อยข้ได้กันก็ภาษาไทยมันต้องแปลเสีเวลาช้าบางทีบางทีเวลาหมุกยิงมันนึกไม่ออกทำให้ง่ายกว่านึกไม่ออกนี่คือปัญหาของเรานะมาดูสี่ข้างบนก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามอ่านเป็นภาษาเปิดบ้างแะหรือฟังบ้างมาได้บางทีเราก็ไปอ่านหรือขับเล่ตัวถเยอะ เราดูทัาไปเติลดูแล้วก็ฟังที่พูดแบบไม่ได้จ้องในอ่านถ้าไตเติลเดียวไม่ได้เลย <c oughs> โอ้ยนี่เหมือนคุณครูสอนเวลาเราจะฝึกภาษาอังกฤษนะว่าจะต้องฟังซาว์แท็กแะอย่าไปอ่านแต่ซับไตเติลคุณแมวสาวต้องรู้บ้างบดครูใหญ่เนี่ยนายกลลงตู่นัดแต่โอเคนะสอนแบบตามหลักการเป๊ะเลยอ,ะอ่ะ มองชีวิตผู้คนในมุมน่ารักบ้างก็ได้ใช่นานๆจะได้เห็นมุมน่ารักของน,นางพงตูเมื่อวานเมื่อวานวาน,นายกดูนักข่าวทำเนียบ ดูแบบน่ารักน่ารักนะย่ามองทุกเรื่องเป็นการเมืองไปหมดอดังนั้นเวลาพูดถึงนายกลุงตู่หามุมที่ไม่ใช่การเมืองบ้างก็ดีอย่างเช่นเมื่อสักครู่อสอนใหญ่เลยสอนนักข่าวที่ทำเนียบรื่องการฝึกผู้ภาษาอังกฤษเรื่องการใช้แอปฝึกสอนภาษาอังกฤษประมาณนั้นนะครับใช่แล้วก็หลักการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องไปออกเเซนปักยื่นปักยาวเยอะน่ารักจังเลยแต่ผมติดใจแอปสอนภาษาอังกฤษของบิ๊กหน่วยมันรู้เยอะ เจ้าของแอปพูดใส่มันมันให้ร้อยเจ้าของแอปยื่นให้นักข่าวที่ทำเนียบพูดใส่มันมันก็ให้เต็มร้อยเอ้าเขาอาจจะจับไงแล้วแสดงว่าคำฟังแล้วมันสื่อสารเข้าใจได้เสียงที่สื่อสารแลวฟังได้ไงก็เลยได้เต็มร้อยว่ากันที่จริงวันนี้ข่าวเยอะเตรียมที่จะตั้งประเด็นเยอะทีเดียวเกรงว่าเวลาจะไม่พอนะครับผมตัดตอนไปที่ตรงนี้เลยดีกว่าผมจะไปกันที่การเมืองมี เรื่องที่ต้องจับตาค่ะมีอะไรบ้างคะวันนี้วันนี้นะครับการเมืองมีสี่เรื่องที่ต้องจับตาอมผมตั้งไว้เป็นประเด็นและค่อยๆค,คลี่ทีละประเด็นทีละเรื่องที่จริงมีมีเรื่องสังราชมีประเด็นใหม่ธรรม,า,มา,ายก็มีประเด็นคืบหน้าการเมืองมันวนไปวนมาแต่ ก็สกนได้สแกนได้4ประเด็นด้วยกันสีใช่ค่ะที่จะต้องมาอัปเดตกันแล้วก็ต้องรับรู้กันด้วยนะคะเป็นครั้งแรกๆของรายการกำลังที่ตั้งประเด็นเศรษฐกิจธุรกิจว่ากันที่จริงมีถึง3เรื่องใหญ่ๆนะคสามเรื่องใหญ่ๆที่ต้องจับตานะค่ะเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจและมีเรื่องนอกกรอบอยู่อีกหนึ่งเรื่องค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆการเมืองก่อนไหมการเมืองตั้งประเด็นการเมืองปประเด็นที่เราตั้งกันสั้นๆนะคะเรื่องแรก เรื่องการเมืองเรื่องที่หนึ่งต้องจับตาพลเอกประวิทยวงสุวรรณสั่งลุยมาเฟียทั่วประเทศขณะเดียวกันคนในคสชก็ทำสี่รายชื่อมาเฟียหลุดแถวแนักข่าวทำสี่ชื่อมาเฟียหล่นแถวแถวนักข่าวให้นักข่าวหยิบฉวยไปเป็นประเด็นพาดหัวข่าวชื่อที่หนึ่งเก่งการุณณนนดอนเมืองใช่ค่ะออกแลชื่อที่สองเสไอ ณไทยรักไทยณไทยรักไทยนะชื่อที่สามผู้กองตุ๋ยคุ้นๆคนเดินตามเสยไอซ์ค่ะปัจจุบันเดินตามหรือไม่ไม่แน่ใจแต่เป็นเจ้าพ่อกองสลากอ่ะก็ไปได้เมียในแวดวงธุรกิจสลากนี่ใช่ก็เลยอยู่ในแวดวงธุรกิจกองสลากคนที่สี่คนที่สี่คนที่สี่เป็นเจ้าพ่อหมอชิตะขาบอเลยคนดังย่านหมอชิต เป็นเจ้าพ่อหมอชิดที่ไปเกี่ยวพันกับสื่อบางสำนักไปเกี่ยวพันกับนักการเมืองบางกลุ่มคไล่ไปไล่มาอาจจะแถวๆบนซ่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอช่างมันจะับช่างมัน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 พอพอพอการเมืองเรื่องที่สองต้องจับตาคําสั่งใหม่ของพบตรพลตํารวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาค่ะเออเอาเเดี๋ยวผมอ่านเลยดีกว่าไม่กล้าจับความค่ะ ไม่กล้าจับความพบอ่านเลยดีกว่าค,คำสั่งใหม่ล่าสุดของพบตรเป็นคำสั่งที่ออกมาเมื่อวันที่4มีนาคมคพบตรพลตบุตเอจกจักรทิพย์ชยินดามีข้อสั่งการผ่านโทรสารถึงผู้บัญชาการทุกหน่วยสาระของมันก็คือต่อไปนี้เหตุที่เกี่ยวข้องกับพระบรมวงศานุวงศ์เหตุที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภยัยของประเทศอุบัติภยัย ภัยธรรมชาติและการบรรเทาสาธารณภัยเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญที่ประชาชนและสื่อมวลชนสนใจความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐการก่อการร้ายรวมถึงความผิดตามประกาศคำสั่งคอสชอการเดินขบวนชุมนุมประท้วงและนักหยุดงานในพื้นที่ต่างๆเหตุสำคัญเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติและอาชญากรรมที่กระทบต่อนักท่องเที่ยวเหตุเหล่านี้นั้นให้รายงานตรงไปที่ ตรงไปที่พลเอกประวิตย์วงษ์สวรรณ์อรองนายกุัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงฟังดูคล้ายไม่มีอะไรใช่ไหมครับค่ะแล้วมีอะไรคะย่อนหน้าสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับในคําสั่งของจักรทิพย์ชัยจินดาระบุว่าเมื่อเกิดเหตุเหตุเช่นนี้เหตุที่ได้เรยเรีงกันไปทั้งหมดนี้ครับหลากหลายประเด็นนี่แหละสัง,งนะไปให้หัวหน้าสพสนหัวหน้าหน่วยอืตํารวจในแต่ละพื้นที่ เอากันแต่ภาษาชาวบ้านก็คือเมื่อเกิดเหตุดังว่าให้หัวหน้าโรงพักเข้าใจง่ายขึ้นหัวหน้าหน่วยรายงานเหตุเบื้องต้นต่อพลเอกประวิตยวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและตีว่าการกระทรวงกลาโหมผ่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพ่านพุ่มคับการตำรวจท่องเที่ยวโดยด่วนให้ถือปฏิบัติอย่าให้เกิดข้อบกพร่องหมายความว่าเกิดเหตุดังว่าระดับโรงพักให้ยิงตรงไปที่รองนายกประวิตย ค่ะแต่นําเสนอผ่านผู้การสุรเชษฐ์หักผ่านค่ะแปลกทุกเรื่องเลยเหรอทั้งความมั่นคงทั้งคดีอุกชกันทั้งเรื่องให้ระดับโรงพักจริงตรงไปที่รองนายกนะค่ะการเมืองเรื่องที่สามต้องฟังพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์พูด การเมืองช่วงเปลี่ยนผ่านและสุดท้ายและสุดท<ๆ>้ายต้องติดตามการทบทวนร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูนเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วด้วยนะคะโดยเฉพาะอำนาจของศาลร,รัฐธรรมนูญค่ะตัง้งแต่ช่วงหน้าเราจะค่อยๆค,คลีท่ทีละประเด็นพักสักครู่